สวัสดีครับผมเอก Ford Promotion ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้งสามคันพร้อมส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ คันนี้คือสามรุ่นเลยนะครับคันแรกคือตัว Ranger Sport คันที่สองคือตัว Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับยกสูงเกียร์ออโต้ทั้งคู่อันนี้ Stormtrak นี่ สวยๆเลยนะครับเริ่มจากคันสปอร์ตก่อน นี่ครับคันสปอร์ตคันนี้ยกสองนิ้วใส่ปีกนก ปรับองศาแล้วก็ใส่ชุดยกสองนิ้วนะครับล้อแม็กขอบยี่สิบตัวนี้ยางแบบใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ออฟเซ็ตลบสี่สี่ นี่ครับสวยๆเลยคันนี้ใส่ชุดแต่ง Raptor นะ เปลี่ยนกันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้าตกแต่งเรียบร้อยกระจังนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นทรงใหญ่อย่างนี้เลย เอฟ โอ อาร์ ดี ชายด้านล่างครับตกแต่งเรียบร้อยอันนี้เปลี่ยนถอดออกนะครับ ไม่ไม่เหมือนกับชุด Victor ชุด Victor คือใส่ใส่แปะเข้าไปกับตัวกันชนเดิมนะครับอันนี้ถอดกันชนเดิมออกแล้วเราใส่เข้าไปมันจะมีอยู่สองตัวแบบ wide body กับไม่ wide body นะครับอันนี้ตัวแบบไม่ wide body แล้วก็คิ้วล้อ สังเกตง่ายๆครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีกาไฟ ภายในจะเป็นตัดโครเมียม นี่สวยๆเลย คันนี้ เน้นตกแต่งเป็นสไตล์ Raptor นะครับของเดิมทุกชิ้นเราคืนให้กับลูกค้าหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับตัวไฟท้ายเราคืนให้หมดนะครับนี่ เปลี่ยนไฟท้ายด้วยเป็น Full แอล อี ดี อันนี้หนึ่งคันเป็นตัว Ranger Sport นี่ครับ ถ้าชอบแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลย อีกหนึ่งคันข้างๆ เป็น เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้อย่างที่บอกครับเป็นชุด Victor นี่ครับกันชนด้านหน้าแปะเข้าไปกับกันชนเดิม นี่ครับแปะเข้าไปตรงนี้ เปลี่ยนกระจังครับด้านหน้าเป็นทรงของ Victor เขาแล้วเป็นโลโก้ม้า แอล อี ดี สามจุด อะคริลิกฝากระโปรง นี่ติดตั้งเรียบร้อย นี่ครับมองดูตรงนี้สองแบบสองสไตล์คันนั้นจะสูงกว่านะครับเพราะนั้นยกนะครับคันนี้ไม่ยกนะ นี่ใส่ล้อ ขอบยี่สิบเหมือนกัน แต่นี้ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ยางสามสิบสาม คิ้วล้อของชุด Victor ครับ นี่ราวหลังคาติดตั้งให้เรียบร้อย สังเกตนะครับตัว Ranger นะครับจะไม่มีราวหลังคามานะครับติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปจะมีจะมาเฉพาะตัว Wildtrak กับ Stormtrak ที่มีมาจากโรงงานอย่างงู้น นี่ครับสวยๆเลย อันนี้คือตัว Ranger เอ็กซ์ แอล เอส มีโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ราคา เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทใน Ranger เอ็กซ์ แอล เอส เป็นราคาพิเศษเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่าโปรโมชั่นคือฟรีชุดแต่งอย่างที่เห็นเลยนะครับนี่ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกรับนะครับเลือกรับเป็นโปรโมชั่นส่วนลดส่วนลดราคารถหรือว่าจะเป็นฟรีชุดแต่งก็ได้แล้วแต่เลือกนะครับไฟท้าย Full แอล อี ดี ติดตั้งเรียบร้อย เข้าฝาท้ายกระบะ นี่ครับ อะคริลิกแปะเข้าไปเรียบร้อยครับตรงนี้ สวยงามมาก อันนี้คือ Ranger เอ แอล เอส นะครับ อีกหนึ่งคัน แล้วก็มาคันนี้คือ Stormtrak นี่คันนี้ Stormtrak เปลี่ยนแม็กขอบ ยี่สิบ ยาง เอ ที ใส่เข้ามาแล้วก็ชุด Victor คันนี้ wrap สีเป็นสีเทาแลมโบนะครับ หรือว่าสีเทาเดียวกับตัว Raptor เลย นี่ครับชุด wrap ชุด Victor ใส่เข้ามา นี่ครับสวยงามมาก กระจังด้านหน้าเปลี่ยนนะ ยังคงเว้าไฟตัวเดิมนี่ครับ เป็นของ Stormtrak เอกลักษณ์เขา นี่ไฟ แอล อี ดี นะครับที่ติดตั้งเข้ามา FORD Logo นี่ครับใส่เพิ่มเข้ามาครับ คิ้วล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นี่ครับสวยๆเลย roll bar จากโรงงานนะครับ อันหลังถอด roll bar สไลด์ออกใส่เป็น roll bar เหล็กแทน Outlander นี่สวยๆ ไฟท้าย Full แอล อี ดี นี่มาจากโรงงานอยู่แล้วครอบฝาท้ายกระบะติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปแบบนูน นี่ครับ กันชนท้ายเป็นของ Outlander ครับกันชนเหล็ก นี่ครับสวยงามเลย ถ้าลูกค้า ชอบสไตล์ไหนนะครับ ตกแต่งแบบไหนแจ้งผมได้เลยนะครับ ผมเอก Ford Promotion นะครับ ผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทุกจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ส่งรถได้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมารับที่โชว์รูม เราก็สามารถมารับได้นะครับ เพราะตรงนี้เรามีอาจารย์เกี่ยวกับ Product Specialist ก็คืออ่าสามารถสอนวิธีการใช้งานให้อย่างแบบว่าครบครันเลยครับตรงนี้ นี่สวยๆเลยนะครับ สนใจโปรโมชั่นตัวไหนคันไหนยังไงทักทายเข้ามานะครับ ได้ทุกช่องทางนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ